ยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉา
คัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ
ธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัม ปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัต ตาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวาคาโต ภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัส สิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปัน โนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตา ริปุริสยุคานิอาตปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทากินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ พาหุงสหัสมภินิมิตสาวุทันตังคีเมฆรัง อุกิตโกรัสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินา จิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมัง คลานิมาลาทิเลกมาภิโยจิตสาปราติง โคลัมปนาลวะกมาธรรมทาทยากังขันติสุทัน ตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเต ชยมังคลานินาลาคิลิงกจวลังอติมาตบัวตัง ทาวากิจากมัสนีวสุธารุนันตังเมตัมบุเส ปวิจินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเต ชยมังคลานิโอคีตกากมติหาสตุธารุนันตัง ทาวันทิโยชนะปทังกุลิมาลวันตังอิทิ ปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเต ชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวา สเกตุงวาตาปิโลปิตมนังอธิอันตภูตัง ปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเต จะสาภวตุเตชยมังคลานินันโตปนันจะบุจคังวิบุต กังมหิทิงปุเตนะเทระบุจเกนะธรรมาปยันโตอิตุปเทสวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาอติ ติปุจเกนะสุทัตตาตังพระมังวิสุทธิวิจุติมิ ทิปกาพิธานังญาณาคเตนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมัง คลานิเอตาปิพุทธชยมังคลหาตกาตายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกมัยยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถอิตายสัพปปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปาโต สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโห ตุเต